สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เจอกับจารกู้อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกงโจดครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็มาเตรียมน้ำยองยานางก่อนพี่น้อง ยานางใบงามงาม ใบใหญ่ๆครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องยองใบยานางก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมายองแบบบ้านๆ ขออนุญาตใช้มือลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้ปั่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยมายองแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง ค่อยๆยองหรือขยี้นะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม น้ำของยานางมันก็สิเริ่มค่อยๆขยี้ไปขยี้มา มันก็สิค่อยออกไปเรื่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนว่าสีสันเริ่มเข้มข้นแล้วพี่น้องเนี่ย เขียวปี๋เลย รับรองว่าแกงโจดของเฮาในมื้อนี้นี่ เข้มข้นอย่างแน่นอนพี่น้อง อันนี้ก็ได้พอประมาณแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันต่อเลยพี่น้อง นี่ครับ ข้าวก่ำนะครับ ข้าวก่ำผสมข้าวเหนียวขาวของเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง แช่น้ำไว้จักครึ่งชั่วโมงเนาะครับเนาะ แช่น้ำให้มันยุ่ยจักหน่อยจักครึ่งชั่วโมง แล้วมาโขลกพริกกันพี่น้องบาดนี้ มาเตรียมโขลกพริกใส่เกลือนะครับ โขลกพอหยาบๆเนาะพี่น้อง โขลกพอพริกแตกก็พอ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมหัวแดงนะครับ ลงไปบุบๆนะครับ หรือสิทุบเอาก็ได้นะพี่น้อง เพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงของเรา เป็นสูตรบ้านๆ โบราณๆนะครับ นี่ก็ได้ที่แล้วพี่น้อง เราก็ตักพักไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาตำข้าวเบียร์กันต่อเลยพี่น้อง นี่ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาตำนะครับ ตำให้มันละเอียดนะพี่น้อง ข้าวนี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวเนาะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวก่ำกับข้าวเหนียว ขาวเฮาธรรมดานี่ล่ะพี่น้องผสมกัน พอดีที่บ้านมันมี ข้าวก่ำจั่งซี้เนาะก็เลยใส่แบบนี้ไปเลยพี่น้อง สีสันก็น่ากินไปอีกแบบนึงพี่น้อง ปกติก็ใส่แต่ข้าวเหนียวขาวธรรมดา หลังจากนั้นก็ มาตั้งน้ำพี่น้อง เอาน้ำยานางที่เฮาคั้นไว้นะครับ เอามากรอง เอาแต่น้ำมันเนาะครับ พวก เศษหลงเหลือที่มันลงไปในก้นถังก้น หม้อของเฮาก็ กรองมันออกพี่น้อง เอาแต่น้ำล้วนๆนะครับ กากมันบ่เอานะครับ มื้อนี้โอ้ยานาง ใบงามเข้มข้นดีแฮงพี่น้อง เขียวปีเลยมื้อนี้ แต่พอประมาณแล้วก็ เตรียมใส่อุปกรณ์อย่างอื่นกันพี่น้อง วันนี้ก็ไปเตรียม พริกที่เราโขลกไว้นะพี่น้อง พริกหอมแดงกับเกลือนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาข้าวเบียร์นะครับข้าวเบียร์ที่เราตำไว้ ลงมาละลายน้ำนะครับ ในระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ ช่วงที่น้ำกำลังร้อนนะครับกำลังสิเดือดเนี่ยเราก็คนหม้อไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับคันบ่คนมันสิติดก้นหม้อพี่น้อง อย่างนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับ เนี่ยครับ พอน้ำเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วก็ ข้าวเบียร์เราละลายสีสันก็สิเริ่มเปลี่ยนไปจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดเริ่มร้อนแล้วก็ ใส่หน่อโจด หน่อโจดหรือแหนงโจด นะครับ แล้วแต่สิเอิ้นนะครับเอิ้นจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปอกแล้วก็เลือกเอาแต่อันอ่อนๆนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ใดสิเอาไปตำหรือเอาไปทุบก็ได้เนาะพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับแล้วแต่ ความสะดวกนะครับ มื้อนี้ผมก็สิบ่ได้ทุบนะครับบ่ได้ทุบบ่ได้ตำ แกงกันแบบต้นๆไปเลย หลังจากนั้นเราก็สิ ใส่เห็ดลงไปพี่น้องมื้อนี้ สิใส่เป็นเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูกับเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางนี่ก็สิใส่เป็นลูกๆไปเลยพี่น้องเพราะว่า มัน ลูกบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ก็สิประมาณลูกชิ้นนี่แหละพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมัก ตัดเครื่องก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง สำหรับผมนี่ก็ ปักเต็มปากเต็มคำจักหน่อยพี่น้อง กินให้มันเป็น คล้ายลูกชิ้นไปเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เห็ดก็แล้วแต่หาได้เด้อพี่น้องเด้อ พอดี อยู่บ้านนี่ผมกับลูกสาวนี่ก็สิมักกิน เห็ดหูหนูนะครับ กับเห็ดฟาง ลูกโดดนะครับขาดไม่ได้ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า2กระบวยหรือ2ทัพพีนี่นะพี่น้อง น้ำปลาเนี่ยจักน้อยนะครับ เพราะว่า อาหารแบบนี้ต้องเน้นปลาร้ากับเกลือพี่น้อง น้ำปลาก็เอาพอมีกลิ่นหอมกับพอนะครับ ผงนัวนี่พระเอกพี่น้องผงนัวนี่ ขาดบ่ได้เลยจานกู้นี่ คนๆจักน้อยพี่น้องให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ เห็ดของเรามันสุกนะครับเห็ดของเรามันสุก นะครับ เห็ดของเราสุกเรียบร้อยชิมรสได้ที่นะพี่น้อง โรยด้วย ผักขานะครับ หรือชะอมนะครับ ผักอีตูนะครับพี่น้อง กินนี่โอ้ย เด็ดขาดอีหลีพี่น้องผักขานี่กับผักอีตูนี่ สดร้อนๆนี่ หมดอยู่หั่นพี่น้อง อันนี้ก็สิเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องบัดนี้ ขั้นตอนของเราก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง สุกเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ โปงหม้อครับพี่น้องโปงหม้อไปตักใส่ถ้วยนะครับ เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม เป็นการเสร็จสิ้นแกงโจดของ สูตรจานกู้นะครับ จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับติดตามผลงาน คลิปต่อๆไปนำเด้อครับเด้อ การนำเสนอเรื่องราวการ หาแล้วก็ เอามาเฮ็ดอาหารสู่พี่สู่น้องเบิ่งแบบนี้แหละครับ ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆ ล่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เนี่ยมื้อนี้ สิเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้เด้อพี่น้อง ได้หมดครับผม แกงฮ้อนๆ สด ลวกลิ้นจักหน่อยนี่ ผักขาพุ่นนะพี่น้อง หอมคัก แกงโจดอ่อนๆ หอมผักขา เห็ดฟางกับปานลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย สดนี่น้ำแตกเปาะ ลวกลิ้นจักหน่อยนี่
Oh no!
บ่ต้องห่วงเลยครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม กุกกักกักแล้ว ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ